มาให้แล้วใช่ไหมเป็นคาถา
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
เหรอ
ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับลุงพล
เป็นคาถาค่ะลุงพล
เออ
เป็นคาถาที่
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยไหมครับ
เขาดูแล้วใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยว
เขาดูคาถาแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้
ใช่ค่ะเพิ่นว่าเป็นคาถา
น้องกิเอาอะไรมาให้ลุงพลรอบดึกเนาะนายนี่เนาะ
เดี๋ยวนะคะ
รอบดึกรอบเดินแต่เนาะ
โอ้ยมันไม่ได้เวลาเนี่ยไอ้
เอ๊ะ
กินเลยไม่ได้เวลา
อ่า
เขามาส่งไว้นี่ทิมไว้อยู่ในร้านอันนี้ก็ได้ เขาบอกว่าส่งร้านกาแฟกกอกพี่กิ 98 หมู่ 2 บ้านกกอก
เออ อืม
ผู้ส่งร้านณัฐพลแกะสลัก 382 หมู่ 10 ชุมชนพานราช ตำบลชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
เบอร์โทรนำ
เบอร์โทร
อ่าน
085 นี่ครับ 850 0039
โอ
โอ้มันยังมา
ใช่ไหมนี่ค้รับ
กันสวัสดีค่
สวัสดีจ้าพี่จ้า
มาเปิด
สวัสดีคร
ะ
พร้อมเดี๋ยวมึงรู้มันเป็นเพอั
บ นะครับ
ตอนเพิ่นโทรติดต่อมาเพิ่นว่าเป็นคาถา
ป้าย
มา
บูชา
บูชา
รอบดึกเด้
ค่ะ
เห็นปะ
อครับนี่
เป็นคาถาบูชา
มันเอามา
เจ้าแม่ตะเคียน
เนี่ย
อ๋อแม่ตะเคียนอ๋อ
ค่ะ
ถ้าหมดสร้างเฮ็ดป้ายไอ้ของมัน
อ๋อไอ
พ่อปู่แม่ย่าอยู่
ค่ะ
ลุ้นกันนะครับ
เจ้าปู่
มันเป็นเพลอเด้เนาะลุ้นเบิ่ง
มาลุงถิน
คนกิ้งก็ลุกแต่นี่
ครับ
<laughs> คนกิ้งก็ลุกยาวๆเนี่ยในแกน
เป็นเธอค่อยไล่นะพวกเราอ่ะเราบอกสองนะอยู่ก็ค่อยเป็นไลฟ์ไปแล้ว
อ๋อ
นี่ไงร้าน
บ่าวถิ่นกกอก
กาแฟบ้านกกอกใช่ไหมครับช่อง
ร้านกาแฟก
ร้าน
ร้าน
กอก
กาแฟ
กาแฟกกอก
ร้านกาแฟกกอกกับ
บ่าวถิ่นกกอก
บ่าวถินกกอก
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรครับ
เดี๋ยวป้าอัดคลิปไว้จะได้ไลฟ์ให้โอเค
ครับ
จาก
ไหม
ครับ
โอเค
ใครนะ
ได้
คนติดตามไลน์แล้วอ่ะ
นะ
นี่
จาก
<laughs>
เธอปลาเลยเหรออาร์ตที่
ร้าน ณัฐพล
นัด
แกะสลักนะครับ
ชุมชน
ชุมชน
ผ่านราช
พานรา
พานราช
ษฎรป่ะพาน
พาน
ผ่านราช
ราชเนาะ
ราช
เปิ้
ตำบลชุมแพ
ตำบลแพ
ติดต่อมา 2-3 วันแล้วเพิ่นก็ส่ง
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ
มาให้
มาถ่ายรถ
ถ่ายรถมาถ่าย
บ่ต้อง
มาถ่ายเนี่ย
รถ
ถ่ายแล้วนะ
ว่า
จะลงไหนพ่อแม่จะลงไหนก็จะไหนก็จะ
บ่ต้องถ่ายเดี๋ยวค่อยบอกเพิ่นก็ได้
ไม่
เออ
ไง
เดี๋ยวค่อยไปลงไปตั้งเหมือนจะค่อยถ่ายอันนี้ให้เพิ่นถ่ายเลยนี่
ใช่ เขาก็เยอะไง
เก็บเก็บ
ให้เพิ่นถ่ายซะอันนี้นะ
เออ
คนไทยแต่คนเมืองคนหน่อยไง
เก็บเป็นเบอร์เก็บเบอร์โทรกับชื่อเพิ่นไว้ค่ะ
แต่เขาลงนั่นคนเมืองมันก็จะร้ายขึ้น
ก็จะรถ
บ่แล้วเขาเบิ่งเขาสิมาเฮาช่องเฮาเบิด
เอา เอาบ่เป็นห่วงเขาเจ้า
ให้เพิ่น
เข้าใน
ได้นะ
ที่เป็นเตอแล้วพร้อมเลย
ไม่ได้
อ๋อมีขาตั้งให้พร้อม
โอ้
ได
ครบ้ ชุดเลยบ่
ขาตั้งให้เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยค่ะ
มีคนกูนี่ก็มีบ่เฮ้ย
เลย แบบ
โอ้ระวังนะลุงพล
เออ
อ๋อมีกันข้างในอยู่
อย่างสวยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ งามเลยพี่น้องป้า
โอ้ขนขึ้นลุกคิงๆเดี๋ยวนี้
อืม
เหมือนมันหนาวเลยเนี่ยเลยเนาะขนคุก
เนาะ
ขนคิงลุกแล้วอะ
ต้องห่อดีขนาดนั้น
โอ้เห็ดอย่างกระแทกอย่างนี้
เพราะยังคักยังมันเสียหายใช่ไหม
ครับ
เพราะมันเป็นแผ่นเหมือนแผ่นหินแกะสลักนะ
อืม
ไปถ่ายแผ่นนี้ก่อน
เนาะ
โอ้
โอ้
อย่าง
นู่นนะ
อย่างสวยเลยครับสวยงามเลย
สวยเลย ถ่ายเลยค่ะ
คาถาบูชา
อื ม
แม่นางตะเคียนโสระพีนะครับเอาเด้อครับเด้อ
อ่า ครับ
ร้านณัฐพลแกะสลักนะคะตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นะ
สวยมาก
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเขาตั้งไว้เลยจ้ะลุงพลเราไปตั้งวันนี้แหละบ่เริ่มอื่นครับ
นำมามอบให้ลุงพลแล้วนะคะ
ทำเลย
แต่มืออื่นมือธรรมดาเดี๋ยวเขาตกบินเข้ากรุงเทพ
อ๋อ มันต้องมีทำฐานยึดใช่ไหมเนี่ย
เขาตั้งไว้เลย
เนาะ
แมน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 
ต้องก่อฐานยึดนะเพราะว่าเขาทำน็อตมาเผื่อแล้ว
อืม
เอาไปตั้งเลยเฮ้ย
ตั้งเลยก็ได้ตั้งเลยก็ได้
ตั้งเลยได้ให้พี่น้องคนถ่ายไม่ได้ถ่าย เอาไฟมาใส่ไหม
เนี่ย
ไปเอาไฟแบตไป
อืม
ไฟแบตหัวไฟแบตเกี่ยว เจ๊เอิ้นเจ๊มานะเจ๊ก่อนนะ
อ๋อมันติดกาวไว้เลย ให้มันแน่นบนมือมันหลวม เวลาส่งมา
โอ้ประเดี๋ยวเกมายังดีแล้วเนาะ
ใช่ใช่
เออเป็นหิน
เป็นร้านเองเลยไง
โอ้มันเป็นสลัก
เป็นหิน
หลักมันนี่ครับ
เออ
ยังสวยเลย
ครอบหรือเปล่าเนี่ย สลักครอบบ่
อืม
อันนี้มันคือ
สลักตัวนี้เนี่ย
ผลเหลือมันเสร็จลุงพล
ไอตัว
ตัวยึดตัวบนเนี่ยบ่
มีเม้นตัวพีบอกครับเม้นลงมอเตอร์พี่บอกเลยเนี่ยเลย
ล็อกมั้งต้อง มีล็อกข้างเทิงบ่
จากยังวะครับ
มันต้องได้ตัวล็อกข้างเทิงนะ
นะ
พอตัวเติมมันได้อันนี้แหละ มีเมนบ่
ดูเป็นฐานหรือเปล่าตัวนั้น
ตัวนี้จะเป็นล็อกมัน
เป็นฐานบ่
ขานี่โอ้นี่ไงขาเป็นมีลุงพล
อ๋อขายึดตัวนี้ไหม
นี่ครับ
เออเออ
ขาเป็นนี่ครับ
ยึดเป็นฐาน
อ๋อใช่ใช่เออ เนาะ
เออ
ไม่ใช่ไรนะคะไลฟ์เลยค่ะไลฟ์เลย เอาไปไล่เลย
เนี่ย เข้ามาไล่เหรอเพิ่นบ่
อุ้ยไล่ถ่ายวิดีโอไว้
อ๋อ
ป้าแตนไลฟ์ก็ได้นะคะ
ถ่ายคลิปเลยก็ได้
ของหนูอัดเป็นวิดีโอไว้เฉยๆ
ทำไมไม่ไอซ์ล่ะคะไลฟ์เลย
อ๋อ
ไม่ไหลมันไม่มีเน็ต
ไลฟ์เลยไลฟ์สดอะไลฟ์เลย
อ๋อ
อัดเป็นวิดีโอไว้
อ๋อป้าแตนจะอัดวิดีโอไว้
เดี๋ยวลุงถิ่นก็อัดวิดีโอไปนะ
อัดวิดีโอไลฟ์สดนี่ไม่ได้
ไม่มีใครไลฟ์เหรอ
ยังวะ
เสมอกันบ่ครับ
มาป้าไลฟ์
เออมันยังไม่ได้เผลอเลย
ตามหูมันแล้วครับว่า
มันต้องผ่านโปร
มีขา
เนี่ย
ใช่ไหม
เข้ากันบ่
แมน
มันต้องผ่านโปรก่อน
เข้ากันบ่
ครับ
แมน FC เขาว่า ลุงทีเมื่อไหร่จะได้ไลฟ์สดได้ ป้ายังหมผ่านโปรอยู่ว่ะ โอเคยังสวยงามเลยครับมีขาตั้ง
โอ้เขาเฮ็ดมาเรียบร้อยเลยเนาะ
ให้เรียบร้อย
ถ้าไลฟ์ตรงนี้ก็คงจะไม่ได้
แต่ถ้ามีเป็นฐานปูนตั้งขึ้นมามันจะสวยเลย
มาเป็นอย่าง เอาไว้มึง
ลุงพลจะเทพื้นเนาะ
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ครับเดี๋ยวจะเทพื้นอยู่แล้วก็ตั้ง
ครับ
ถ่ายวิดีโอเหมือนกัน
เพราะว่าจาก
เอา
ที่ไม้ที่ผมจะตั้งนั่นก็ต้องเป็นปูนเป็นน่าจะเป็นปูกระเบื้อง
เพราะว่า ไปพุ่นกับเบิดแล้วมันไม่มีเน็ต
แมน
ถ้าไปมองหัน
แมน
ถ่ายไว้เลยก็ได้คลิป
แม่น
ติด
อย่างสวย
ถ่ายมา 2 นาทีพอ
ตัง แม่
แม่น
เทียนตัวโอ้
อืม
แสดงว่าต้องได้เฮ็ดอีกอันหนึงนะมันมีนาง
เอ้าบอกว่าถ่าย
โซล โซลดาบ่ครับลุงพล
อืม
ครับ
งาม
โซลพีโซลดา
มอบให้โดยร้านณัฐพลแกะสลักนะครับตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ครับ เป็นคาถาบูชาแม่นางตะเคียนโสระพี ครับ
กับมองกัน
เอาในรถเอาให้ลุงพลยกเลย
อย่างสวยงามเลยครับ เออ
เนี่ยดูซิว่าเป็นป้ายอะไร
ที่ไม่มาว่ะ
ป้ายอะไรมาตอนดึกเพราะว่า
ดูว่าเป็นป้ายอะไร
แบต
คือมาตอนดึกมาก
ไปแบตเลย
ไปในนี่บ่
มา
นี่ไปใช้นี่ไปใช้
ไปในนี่บ่
นี่ไปใช้อ้าวหาอยู่เป็นความลับมากเลยนี่คือป้าย
อ่า
เราจะเอาไปตั้งไว้เลย
อะไร เนี่ย นี่คือป้ายอะไรอ่ะตามดูมากเลย
อ่า อันนี้ไลฟ์สดบ่
มาอย่างมืดค่ะ
บอกค่ะ อัดวิดีโอ
มามืดแล้วก็ติดมืด
ผมทำไมเปิด แบตไม่
มามืดติดมืด ลุงป้ายอะไรทำไมไม่ให้ดูเลยลุง
โอเคนะครับ ไฟอะไรมืดมืด <laughs> แต่ไฟสาย <laughs> ดึก
อ๋อตัวนี้
มีป้ายอะไรไม่ให้ดูเลยลุงไปฉาย
เขาค่อยแบบมาเราบอกออกมา
อืม แล้วครับ
ความลับเปิดเผยค่ะ
ดึกดึกดื่นๆก็ไม่ไปไหนครับมันโอ
ความลับเปิดเผยแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะ
้ ยัง เอาโจ๊กออกบ่จะบอกมา
นี่คือป้ายใหม่
เดี๋ยว
ไม่ต้องออกนะ
อ๋อโอเคมันต่ำอยู่แล้วเนาะโอเคโอเค
เอาไว้ พอดีเลยครับ
โอเคไหมคะพอดีไหม
โอเคโอ
พอดีโต๊ะเลย้อ่ะพอดี
โต๊ะครับพอดี
พอดีโต๊ะเลยวาง
เลยพอดีเลยนะคะ
น็อตเบอร์10
โต๊ะอย่างสวยงามเลยครับ
โอเค นี่ค่ะ
ก็เอานี่ออกบ่
นี่เพิ่งมาเลยใช่ไหม
เอาป้ายแม่วางข้างๆไหมคะลุงพลจะได้ไม่บังคาถาไหมคะ
มาข้างๆข้างๆโอเคค่ะข้างๆ
นี่พอดีสวยเลยค่ะ
ที่
ข้าง
หรือว่าต้องขึ้น
อันนี้ผมทำชั่วคราวอันนี้เขาก็ทำมาชั่วคราว
ๆอ๋ออันนี้คาถาบูชาแม่นางตะเคียนโสระพีนะ
ก็ทำมาชั่วคราวนะ
อืม
คะ นี่ค่ะ
แต่วางไว้ก่อนก็ได้พอ
ป้ายสวยนะคะ
เดี๋ยวแล้ว
จะบังไหมเนี่ย
แล้วมายัง
มันบังชื่อร้านเขาเนี่ย
แม้นเดี๋ยวมายังเฮ็ดอันนี้
เฮ้ยพอดีบ่
บ่แม่นแบบว่า
เยื้องๆบ่
เฮาวางแล้วหาไม้อหย่างยาวๆแล้วยกตัวนี้ให้มันสูงกว่าสักหน่อยอะนะ
ทำสวยมากเลย อันนี้มาจากร้านอะไรนะคะลุง
บ่
เออมันให้มันสูงพ้นนี่สักหน่อย
ลุงจำได้ไหมล่ะร้านไหนอ่ะ
อันนี้คู่กันเลยมันโอเค
นั่นไงครับร้านณัฐพลแกะสลัก
อ๋อมอบให้โดย อันนี้นะคะร้านณัฐพลแกะสลักค่ะตำบลชุมแพ
โอ้
อำเภอชุมแพ
ขนคิงลูกยาวๆรถ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
แม่น
ก็ขอขอบพระคุณทางร้านด้วยนะครับที่มอบ
ครับ
คาถาบูชาแม่นางตะเคียนโสระพีนะครับให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
ครับแม่
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่องของ
บ่าวถิ่นกกอก
บ่าวถินกกอก
ครับ
ร้านกาแฟกกอกด้วยนะครับ
ครับ
ช่องกาแฟ
โอเค
คน
กกอกค่ะ
ฝากช่องได้เลยค่ะ
ฝากช่อง
ลุงพล
ฝากช่อง
ครับ
ได้ ช่องกาแฟกกอกค่ะลุงพล
กาแฟกกอกนะครับวัน
เอาอันนี้ก่อน
ค่
นี้เราอยู่
นี่ก่อนนี่กาแฟกกอกใช่ไหมคะ
ะ
กาแฟ
ครับ
ใช่ค่
กกอก
กาแฟกกอกอันนี้
ะ
วัน
อะไรนะคะเนี่ย
ครับบ่าวถิ่นกกอกครับ
ครับ
โอเคค่ะ
เพราะ
<laughs>
ฝาก
ว่า
ขอฝากช่องหน่อยเด้อ
ด้วยนะคะ
วันนี้
คนบ้านกกอกครับผม
ลุงกับป้าได้รับแผ่นป้ายนี้มาจากร้านกาแฟกกอกนะครับ
นี่ค่ะ
อืม
วันนี้วันดีด้วยเนาะคะลุงพล
ครับ
ค่ะมาจากร้านกาแฟกกอก
ครับ
ใช่
พอดีมามืดก็ติดมืดเลยค่ะมาพรุ่งนี้เช้าป้า
เปิดร้านเพิ่งเปิดร้าน
ช่วงกลางวันกลัว
ใช่
เม
รบกวนลุงกลัวลุงไม่ค่อย
ครับ
โอเค
สะดวก
ค่
ใช่
ค่ะ
ะ
เดี๋ยวเชื่อว่าทุกคนมาเห็นก็คงจะ
ตื่นเช้ามานี่อลังการเลย
อื
ค่ะ
น่าจะ
มสีทองเนาะ
โอเค
สุดยอดเลยเห็น
โอเคนี่ค่ะ
ขนคิงแตกหนาบหนาบหยา
แม่น
นี่เป็น
บตลอดเลย
แม่น
คาถา ที่บูชา ชัดเจน เจ้าของร้านนะคะอ๋อ
มันจะใช้ภาษา
มอบให้โดยร้านณัฐพลแกะสลักตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาษา
ครับขอบคุณเด้
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
อทางร้านณัฐพลแกะสลัก ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นที่มอบคาถาบูชาแม่นางตะเคียนโสระพีใ
นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้เพิ่นใส่ธูปจักดอกนี่
ห้ทาง
ให้โชคแน่ดอกแน่
หมู่บ้านกกอก
โอ้
บ้านลุงพล
ใส่ธูปจักดอก
<laughs> ร่วมทั้งเป็นหมู่บ้านเลย
ธูปจักดอก
ครับ
เขาเฮ็ด7ดอกบ่
เออแม่นๆ
แม่ตะเคียน7 ดอกใช่ไหมแต่ว่าพ่อปู่เราก็15
โอเค
ดอก
15แล้วก็บอก9
ไลฟ์สดเป็นเน็ตบ่ถึง
เน็ต
ได้ประหอนหนี
เบิด
เน็ต
ประหอน
แล้วบ่
บ่ถึงเดี๋ยวลองมันก่อน
เขาเป็นเน็ตฉันนะเอาออกเอาไวไฟออกแล้วจะเป็นเน็ตฉัน
นี่ มีการมาว่าให้7บ่เฮ้ย
นะครับ
เขาว่าอยู่บ่นี้
มันได้ไหวเลยแค่ มาจุดธูปซะหน่อยถ้างั้น เป็นโอกาสที่ดี
แม่น
ถ่ายไว้ค่ะไม่มีใครได้นะคะถ่ายวางแล้วก็ถ่ายใหม่ได้เอาแค่8
อ่ะ
นาทีก็พอ
เอาเนี่ย
โอเค
ยังไม่ลงนาทีค่ะ
นี่ต้องเปิดไฟด้วยใช่ไหม
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่านที่
เปิดไฟไหมคะ
ติดตามรับชม
จับเองก็ได้นะจับเองก็ได้นะมีคนจับให้ก็ได้จะได้สว่าง
กดไลค์กดไลค์
อ๋อ
นี่ให้
ต้องท่องคาถา
มานี่มา
จับเลยค่ะจับเลยจับเลย
ไม่จัดให้
อ๋อ
อ่า
จะได้มองเห็น
ผมไลฟ์สดให้เด้อ
อ่า โอเคครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับครับสวัสดีครับ